แบบเหมือนตัวเราชุ่มไปด้วยน้ำมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วถ้าสมมุติมามาเหมือนพี่ธนัทเลยแค่ไปพูดอะไรที่จี้ประเด็นเขาหรืออะไรที่มันฝั่งอ่ะครับ
อา ๆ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  ครับ
แล้วคือเห็นไง
อ๋อ
เห็นแล้วขำแล้วก็พยายามจะไม่อยากให้แบบ
การ การถูคืออะไรเอ่ยเออ
ให้พี่จ๊อบต้องมาเห็นเรา
เห็นเลขไหม
ก็คุณบอกคุณชุ่มน้ำมันผมก็ถูใหญ่เลย
เออ เอ อ
แต่พอทำงานด้วยแล้วตอนนี้คือ
เพลงที่แต่งแต่ไม่จบสักที
ไม่เจอกันบ้างก็ได้ <laughs> เจอเจอกันทุก
เธอมา
อ
วันคือแบบ
ช่วยเติม
า ๆ
แบบสนิทจริงๆแล้วรู้สึกสบายใจแบบ
คำร้อง ลงไปใน
ครับ
ดีใจมากที่ได้ทำงานกับ
ท่วงทำนอง
อืม
จะแบบออกกลางคืนเลย
จนเกิดเพลง
เขาเลยไปออกตีสองตีสามแทน
ใช่ครับ
อุ๊ย
ออกจากบ้านอินตีสองตีสาม
อุ๊ย
คุณ
ทำอะไรอะ ตีสองตีสาม
เขาก็กินโคงกินข้าวอะไรก็ได
เออ อบข้นมกิน
เอ
เอ
กัน อะไรอย่างงี้
อ
อเอาจริง
อา
ปกติ
จริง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 
จริงเหรอ
จริงๆ
จริง
เหรอ?
คือทุกวันนี้อยู่บ้านอินบ่อยกว่าบ้านตัวเองแล้วตอนเนี้ย
เออ
เขาเขาอยู่แล้วจนผมขึ้นไปนอนตีสามเงี้ยเขาขึ้นตีห้า
อา
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับกับสิ่งที่ดีมากมายเข้าใจเมื่อได้รักเธอฟ้าของฉันที่มืดมนพอมีเธอไม่มัวมนมันสว่างและทุกอย่างสวยงามเธอมาเป็นความสดใสเธอมาไล่เมฆก้อนใหญ่ไปจากใจฉัน
อิน อิน อินรู้เปล่าว่าพี่จ๊อบบอกรักด้วยนะ บอกรักด้วย พี่จ๊อบบอกรักอินด้วย ในของเขา ในของเขา เขาบอกว่ารักอินมาก
รู้สึกอย่างนี้ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับกับสิ่งที่ดีมากมายเข้าใจเมื่อได้รักเธอไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำ
ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ
ไม่ต้องเรียกร้อง
เป็นน้องอิน
เป็นน้องอิน
ก็ได้รับ
กับพี่จ๊อบไหนพูดซิพี่จ๊อบ
กับพี่จ๊อบ
สิ่งที่ดีมาก
พี่จ๊อบ แม่ไม่คุณไม่เชื่อหรอ
ไม่ มันไม่มีความเคารพอยู่ในสายตาของอินเลย
คุณไม่เคยเรียกผมว่าน้องอินนะ
นะครับน้องอิน
ครับพี่จ๊อบครับ
ไม่พูดอะไร
อ่า ชื่นใจ
ก็เข้าใจกันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจไม่
น้องอินลองนี้นะ เดี๋ยวพี่จ๊อบไปเลือกเสื้อผ้าให้นะครับ
ได้เลยครับ มากแต่น้อย powerful high fashion
ไฮแฟชั่นเยอะตัวเดียวจบ
จอ
นี่ powerful high fashion
ไม่ powerful ไม่เลยจ้ะ
ผมอยากเห็นอันนี้ผมขอผมอยากเห็น
ผมให้เสื้อได้ไหมครับพี่จอบครับ
ไม่แต่ว่าอันนี้
น้องน้องอินขอได้ไหม
เป็นสิทธิ์ขาดของผมนะในการเลือก
น้องอินขอแต่น้องอินขอได้ไหม
น้องอินขอพี่จ๊อบก็ให้ครับ
เอออันนี้ high fashion จริงไม่ไม่เข้ากันเลย